อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เอ็มบัปเป้พลาดซ้อมทีมแต่ไม่น่ากังวล คีเลียน เอ็มบัปเป้พลาดลงซ้อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่สื่อประเมินว่าไม่มีอะไรต้องให้กังวล ทีมชาติฝรั่งเศสยกพลไปเก็บตัวทางตอนเหนือของประเทศ โดยมีคิวใช้สนามสตาร์ดปีแอร์โมรัวของริวรับมือทีมชาติสกอตแลนด์ในศึกอุ่นเครื่องวันอังคารนี้ อย่างไรก็ตามการลงซ้อมทีมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่มีกัปตันทีมวัย 24 ลงสนามร่วมกับคนอื่น โดยกองหน้าเบอร์หนึ่งของเลอเบลอใส่ชุดวอร์มยืนมองดูเพื่อนร่วมทีมลงฝึกซ้อมและเรียกความฟิต หลังจากนั้นเอ็มบัปเป้ก็เดินกลับไปที่ห้องกายภาพเพื่อให้ทีมงานประเมินร่างกาย จากนั้นรายงานจากเลกิประบุว่ากรณีของเอ็มบัปเป้ไม่มีความน่ากังวลแต่อย่างใด เพราะการพลาดซ้อมมื้อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้รับความเห็นชอบจากเดชองที่จะให้นักเตะพักร่างกาย คาดว่ากองหน้าวัย 24 จะพร้อมลงดวลกับทัพตาตั้มอย่างแน่นอน โดยนักเตะเตรียมกลับมาลงซ้อมเต็มที่อีกครั้งในวันจันทร์นี้ จูเซปเป้ มารอตตาอดีตผู้บริหารคนดังของยูเว่เปิดเผยว่าการไม่เซ็นสัญญากับเออร์ลิง ฮาแลนด์เป็นหนึ่งในความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 เออร์ลิง ฮาแลนด์กำลังเริ่มต้นเส้นทางอันรุ่งโรจน์กับโมสโมสรในบ้านเกิด ซึ่งมารอตตาที่ปัจจุบันทำงานกับอินเตอร์มิลานเผยว่าการพลาดคว้าตัวฮาแลนด์มาร่วมทีมไอมาลายคือหนึ่งในความเสียใจที่สุดในอาชีพ ผมมีเรื่องที่ต้องเสียใจมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องของฮาแลนด์ที่สามารถย้ายมาอยู่ยูเว่ด้วยค่าตัว 2-3 ล้านยูโรเท่านั้น ในกรณีนี้คุณต้องมีกำลังจ่ายมากพอที่จะจ่ายเกินงบประมาณ เมื่อพวกเขาบอกคุณว่าคุณสามารถเซ็นสัญญาได้ มันเป็นเรื่องของการเงินที่เข้ามามีส่วน ฮาแลนด์คือหนึ่งในกองหน้าดีที่สุดของยุโรปในตอนนี้ ถามว่าเขาจะมาเล่นในอิตาลีตอนนี้ไหม ไม่มีทาง ความเสียใจครั้งใหญ่คือการไม่ได้เซ็นสัญญากับฮาแลนด์ที่ยูเวนตุสตอนที่เขาอยู่กับโม ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ เราไม่สามารถสรุปการดำเนินงานได้ มอยเซ คีน กองหน้าทีมชาติอิตาลีหวังโชว์ผลงานตอบแทนความไว้วางใจของลูชาโน สปาเลตติที่เรียกตัวกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง แข่งวัย 23 ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมชนะมอลต้า 4-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังหายหน้าไปนานร่วม 2 ปี เจ้าตัวเผยรู้สึกแฮปปี้ หวังตอบแทนผลงานเพื่อติดทีมลุยยูโร 2024 โค้ชให้ความเชื่อมั่นในตัวผม เขาช่วยผมเข้าใจว่าผมควรไปในทางไหนของสนาม ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะตอบแทนความศรัทธานั้นยังไง เมื่อคุณยังเด็กคุณทำผิดพลาด ผมเข้าใจความผิดพลาดของตัวเองแล้ว ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับผมที่จะพิสูจน์ตัวเอง ทั้งในและนอกสนามว่าผมสามารถไว้วางใจได้ เมื่อโค้ชเรียกตัวใช้งาน ผมจะทำให้แน่ใจว่าผมพร้อม สำหรับอิตาลีจะไปเยือนอังกฤษในเกมคัดยูโรกลุ่ม 4 คืนวันจันทร์นี้ ปัจจุบันทีมมี 10 คะแนนจาก 5 นัด ตามหลังอังกฤษจ่าฝูงที่มี 13 คะแนน อินเตอร์มิลานติดต่อปอร์โต้ขอซื้อเมดี้ ตาเรมี่กองหน้าอิหร่านในเดือนมกรานี้ ตามรายงานจากกัสตาเดโลสปอร์ตบอกว่าอินเตอร์ต้องการเสริมแนวรุกเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับซิโมเน่ อิซากิใช้งาน และมองไปที่ตาเรมี่กองหน้าวัย 31 ปีของปอร์โต้ แม้หัวหอกทีมชาติอิหร่านกำลังจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้ แต่มีรายงานว่างูใหญ่พร้อมจ่ายค่าตัวให้ปอร์โต้เพื่อดึงตาเรมี่เข้าทีมตอนต้นปีหน้าทันที แม้อินเตอร์จะมีการติดต่อไปหาปอร์โต้แต่ปัจจัยสำคัญคือยังอยู่ที่การตอบสนองของยอดทีมโปรตุเกสว่าต้องการค่าตัวตาเรมี่เท่าไหร่ และอยู่ในกรอบที่อินเตอร์ประเมินไว้หรือไม่ นอกจากนั้นยังอยู่ที่การตัดสินใจของตาเรมี่ด้วยเช่นกัน เพราะรายงานเสริมว่าตาเรมี่อาจพิจารณาสัญญาจากทีมอื่น หลังแยกทางปอร์โต้ซึ่งมีโอกาสที่จะได้สัญญาที่ดี และมูลค่าสูงกว่าการย้ายทีมในช่วงต้นปี ฝั่งอินเตอร์อาจมองตาเรมี่เป็นทางเลือกแรก แต่ก็ยังทิ้งท้ายยืนยันว่ามีชื่อของอาร์มาโด โบยากองหน้าเชลซีอีกรายที่อยู่ในความสนใจของอินเตอร์มิลานเช่นกัน อินเตอร์มิลานตกเป็นข่าวมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวอันเดียโคปานี่กองกลางของมอนซ่ามาร่วมทีมในเดือนมกรา ก่อนหน้านี้พลพรรคเนโรโซลี่เคยคิดจะเซ็นสัญญากับโคปานี่มาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ล้มเหลวในการคว้าตัว มาซามาซาซิสของอูดิเนเซ่ตามรายงานจากตุโตสปอร์ต อย่างไรก็ตามด้วยข้อตกลงของซามาซิสที่ล่มลงทำให้งูใหญ่ใช้งบไปหมดแล้วในช่วงซัมเมอร์จึงไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเป็นทางการแต่พวกเขาก็จะกลับไปอีกครั้งในเดือนมกราคม ตุโตสปอร์ตระบุว่าอินเตอร์ส่งแมวมองไปดูโคปานี่หลายครั้งในฤดูกาลนี้ในเกมรวมถึงเกมที่เสมอเลเช่ 1-1 ซึ่งนิโคล่าเคิร์สโตวิชกองหน้าก็อยู่ในการประเมินเช่นกัน โคปานี่กำลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ทำไป 4 ประตูจาก 8 เกมแรกของซีซั่นเล่นให้กับมอนซ่าไปแล้ว 91 นัด นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในสมัยที่ยังอยู่เซเรียบีเมื่อปี 2020